สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาตัดเสื้อคอกระเช้าใส่รับหน้าร้อนเดือนเมษากันนะคะ ซึ่งใช้ผ้าขาวม้าทั้งผืนเลยนะคะ วัดเป็นความกว้างความยาว 58 คูณ 58 เซนติเมตรค่ะ กว้างคูณยาวนะคะ ในส่วนด้านกว้าง
ตัดผ้า2ชิ้นชิ้นหน้าชิ้นหลัง
58 เซนติเมตร แล้วก็ความยาวก็ 58 เซนติเมตร หรือว่าใครจะใช้ที่ความยาว 60 ก็ได้ค่ะ เมื่อตัดออกมา ก็พับเป็นสันทบแบบนี้นะคะ
ส่วนตัวเสื้อตัดผ้า2ชิ้นค่ะ เป็นชิ้นหน้าชิ้นหลัง
ตัดจุดกึ่งกลางไว้นิดหนึ่งค่ะ ในส่วนของแขนเสื้อ จากจุดนี้นะคะ ก็วัดเข้าไป 9 เซนติเมตร แล้วก็วัดลงสัก 5 เซนครึ่ง แขนจะไม่กว้างมากค่ะ แล้วก็ตีเส้นนะคะ แล้วก็โค้งค่ะ โค้งวงแขน แล้วก็ตัดออกมาค่ะ ซึ่งได้เผื่อเย็บไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็มาทำในส่วนที่ว่ามาต่อกับส่วนนี้นะคะ เมื่อคลี่ออกมา ในส่วนด้านนี้ก็จะเย็บรูดย่นนิดๆค่ะ ส่วนนี้เสร็จแล้วก็
ส่วนต่อไปก็มาตัดในส่วนของคอเสื้อค่ะ จำนวน4ชิ้น ความกว้าง 8 เซนติเมตร
แล้วก็ความยาว 30.5 แบบนี้นะคะ แล้วก็กว้าง
8 เซนติเมตร
ซึ่งเผื่อเย็บไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของเส้นไหล่เราจะตัด2ชิ้นนะคะ ในส่วนของความกว้าง 13 เซนติเมตร
เขียนให้ดูอีกทีค่ะ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น
ความยาว 26 เซนติเมตร ส่วนนี้ก็พับเป็นสันทบนะคะ ด้านนี้จะหันออกด้านนอก ด้านในจะวางเป็นสันทบค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เมื่อมาวาง แบบนี้ แล้วเราก็เย็บพลิกกลับด้าน ลักษณะที่ได้ก็แบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนนี้เราก็นำไปรูดค่ะ รูดได้เข้ากับในส่วนที่ตัดไว้นะคะ ซึ่งวิธีการทำไม่ยากค่ะ แต่อาจจะหลายขั้นตอนนิดหนึ่ง แต่ว่าถ้าทำไปแล้วก็จะเข้าใจค่ะ ถ้าใครจะทำกระเป๋าก็8x10ค่ะ
ผ้ากุ้นรอบวงแขนตัดผ้าเฉลียงความกว้าง 4 เซนติเมตรมาต่อกันนะคะ ถ้าผ้าไม่พอ
ซึ่งคลิปต่อไปจะมาสอนวิธีการเย็บนะคะ คลิปนี้ก็มาตัดผ้าไว้ก่อน ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ